TH
เรียบร้อยฮะ
แล้วแมนตายวงไป FW ขับรถเคลื่อนตัวเข้ามาหาใคร แล้วเมกะลอสกำระเบิดดักไว้ เมกะลอสล่อนไปแล้วล่อนมาหนึ่งลูกมันไม่ถึงล่อนลูกที่สองมาอีก ล่อนลูกที่สองมาอีกมาอีกลูกหนึ่งมาอีกหนึ่ง
นี่เป็นโอกาสตามของ SW ที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้ SW ในมือนี่328แล้วระเบิด double knock จากเมกาลอสผู้เหลือติ่ง
ลูกที่สามท่านผู้ชมเอ
ไปหมดเลย้ฮะโอ้มันเลยไปไกลนิดนึงฮะแล้วเขาน่าจะดึงได้ครับเมกาลอสบอกเอา
ย
โอนเข้ามาจะใส่เมจิกอีสปอร์ตแล้วขับผ่านมาแบบนี้ขับผ่านเห็นหรือเปล่าแล้วมาเสิร์ฟอ้าว
โอ้ย อ้าว
เฮ้ยใจพี่นิ่งโอ้โหใจพี่นิ่งเกิน
หวานเจี๊ยบเอ้าแล้วมีคนเห็นมาหรือเปล่า เอ้ยโอ้โห double knock ได้ครับแต่ชอปเปอร์หันมาเจอพอดีครับโอ้โหแล้วเจเยอร์ไปน็อกทันเดอร์เหมือนกันครับเจเยอร์ซ้ำทันเดอร์
โอ้โห ได้เอชลบุรีครับ ตอน
โอกาสมาแล้วนะ
มาแล้วฮะถ้าทำดีๆเนี่ยปิดไก่เกมนี้เนี่ย ผมบอกเลยสยองขวัญเกมท้ายนะ
ใช่แล้วครับดูเลยแต่ว่าตอนนี้ออบิทยังเดินหน้าต่ออันดับหนึ่งใช่ไหมอันดับหนึ่งก็ไม่กลัวครับเดินเข้ามาต่อฟิฟตี้น็อกอับดุลไปแล้วเลียวจุกสวนขึ้นมาเลียวจุก
อุ้ย
double kill ไปเลยครับ
โอ้ยเอาผิดครับใช้ความสดฮะ บทบี้เลยครับตรงนี้ฮะและแกยัง
ทูเกซี่โดนน็อกไปแล้วโดนยิงมาโดนยิงรอบๆมาเข้าล้อมมาแล้วเพชรคอสอยู่น็อกเจมส์ซ่าน่ารักผมมูลได้สุดเลิศซ่ามาลุยยองโยชิบุรีเหลือคนเดียว
มา3น็อก3เมจิกจัดให้นะผู้ชมเลย
ต้องมาเจเคอาร์น็อกอะไรอีกไม่ไปเจเคอาร์ดับเบิลระเบิดมาของเรออนคิวกระจาย
เฮ้ย ถ้าระเบิดไม่มาผมบอกเลย
นี่ครับ เจคอบเข้ามาอยู่ในวงแล้วนะครับ แล้วขอใส่อยู่เบสเกอร์ไหลตายไปไปแต้มคิวอยู่กับ NQ แล้วไกลๆลาเต้อยู่กับเจคอบ แล้วรถไม้ครับกำลังตามมาสมทบครับกับดักแมน
โอ้ยแล้วแกวิ่งมาเลยฮะเท้าเปล่าครับตรงนี้ฮะทหารราบ
เฮ้ยเปิดนะ ขวาเปิดนะ
ใช่เปิดทุกมุมฮะไม่ใช่ว่าทองขาวขวาเปิดเลย
เอาเพมาแล้วเจคอบบอกอยู่ในนี้กันใช่ไหมจ่ายไปก่อนลงเข้าบ้านหรือเปล่า
โอ้โหเจ็บอยู่ครับอีกลูกมาอีกลูกมาโอ้โห
โอ้ ยยังไม่น็อกครับเอาไฟไปก่อนไฟไล่หลังคามันหลุดออกมาโอ้โหมดแตกหลังมดแตกหลัง
โอ้หนี เฮ้ย โอ้โหเจคอบเฮ้ยไม่รู้แกเป็นแผนแกหรือเปล่านะปาไฟตกหลังคาแล้วไฟมันจะ